ค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะแล้วก็สวัสดีทุกคนที่ตอนนี้กำลังหลั่งไหลนะคะเข้ามาดูไลฟ์กันอยู่เลย วันนี้นะคะเจอกับโมอีกแล้วค่ะนะคะที่เมืองทองธานีฮ9นั่นเอง วันนี้บอกได้เลยนะคะว่าตื่นตาตื่นใจแน่นอนวันนี้มุกอยู่กันที่นี่เลยในส่วนของบูธนะคะสายลับจับเท็จนั่นเองนี่นะคะบูธนี้นะคะบอกว่าจะพาทุกท่าน มาสวมบทนะคะเป็นสายลับที่มาคิดวิเคราะห์นะคะแยกแยะ รู้เท่าทันสื่อในปัจจุบันนี้นะคะที่บอกได้เลยว่าสื่อสมัยนี้หลั่งไหลเข้ามาเนี่ยเยอะแยะมากมายเหลือเกินแต่ว่าบูธนี้ค่ะเขามีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจข้างใน ค่ะเดี๋ยวเรานะคะตามมุกไปดูข้างในกันนะคะว่ามีอะไรข้างในที่น่าสนใจบ้างตามมุกมาเลยค่ะ นี่เลยนะคะเดี๋ยวมุกก็ไปทัวร์พร้อมกับพี่เปิ้ลนะคะนี่เลยสาวสวยของเราค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆด้วยนะคะ
นี่เล ย
และเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะพาเข้าไปด้านในนิทรรศการสายลับจับเท็จค่ะ
นี่ ไปเลยค่ะพี่เปิ้ลอยากรู้จังเลยนะคะว่าข้างในนะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
จะเข้าไปอันดับแรกก็คือจะได้รับเป็นแผ่นพับนี้นะคะแผ่นพับที่เป็นรูปโทรศัพท์แบบนี้เลย
นี่ อือหือ
แล้วก็ได้สติกเกอร์หนึ่งดวงขออนุญาตแปะสติกเกอร์ เข้าไปด้านในได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะว่าด้านในน่าสนตาตื่นใจมากๆเลยนี่
ค่ะตอนนี้ก็คือจะเป็นโซนแรกโซนแรกก็จะให้น้องๆนะคะได้รู้ถึงว่าในแต่ละวันนั้นน้องใช้สื่อ
อันนี้คืออะไรคะพี่เปิ้ล
ไม่ว่าจะเป็นจากโทรศัพท์หรือว่าหน้าจอมือถือหน้าจอคอมพิวเตอร์เฉลี่ยต่อวันนี่คือ
ค่ะ
11.5 ชั่วโมงเลย
ว้าวเยอะมากๆเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ในห้องเนี้ยค่ะ staff แต่ละจุดเขาก็จะให้ มีการเปิดตัวอย่างไลฟ์สดการขายของออนไลน์ให้น้องๆดู
โอ้โห อันนี้เขาบอกหมดเลยใช่ไหมคะว่าคนไทยเด็กไทยปัจจุบันเนี้ยใช้สื่อตัวไหนมากที่สุดเซอร์ไพรส์มากเลยเป็น YouTube ถึง 94% เลย
ใช่ค่ะ
นี่
รองลงมาก็คือ Facebook ค่ะ
โอ้
นี่เลยเดี๋ยวต่อ
นี่เห็นไหมคะว่ามีภารกิจด้วย
จะเป็นน้อง
ต้องบอกได้เลยนะคะว่าทุกจุดในมุมนี้คือมี staff ดูแลอยู่ทุกจุดเลยใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ
อยากเดินเข้าไปดูด้านในจังเลยเดินเข้าไปได้ไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวไปพร้อมกับน้องๆกันเลยนะคะได้ค่ะ
ไปพร้อมน้องๆกันเลย นี่เลยนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าโซนนี้นะคะเขาบอกว่ามีกิจกรรมแน่นมากๆเลยและที่สำคัญเขามีนะคะในส่วนขององค์ความรู้เยอะแยะมากมายก็สามารถมาเดินดูกันได้เนาะตามน้องๆไปเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะตามไปเลยค่ะ
นี่
และที่สำคัญอย่าลืมว่า เมื่อเวลาเราเจอ
และ
มาแล้
เป็นโซนที่สองนะคะ
วว้า ว
ก็จะให้
อะไรเอ่ย
น้องๆได้รู้ว่าสื่อที่ดูไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็จะให้ความรู้ว่า
ค่ะ
ใครเป็นคนทำทำเพื่ออะไรแล้วก็แต่ละจุดก็จะมีเป็นสตาฟคอยให้ความรู้ว่าเอ๊ะสื่อที่ดูเมื่อสักครู่นี้อย่างเมื่อสักครู่เป็นออร่าปิงคอลลาเจนเป็นเรื่องใกล้ตัวเลยสวยหล่อทันตาฉลาดทันใจเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
มันดีขนาดนี้เลยเหรอ
อือหือ
ทำไมเขาถึงได้ทำสื่อได้มาถึงขนาดนี้แล้วทำไมเขาถึงมียอดขาย
อ๋อ
ขนาดนี้ ก็จะมีสตาฟคอยให้
โอ
ความรู้ในแต่ละจุด้นั่นเองค่ะ
มาห้องนี้ห้องเดียวนี่ได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้เนี่ยสื่อแต่ละ
ค่ะ
อย่างหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะมากมายเหลือเกินถ้า
ก็จะให้น้องๆได้รู้ทันแล้วก็รับมือกับสื่อรอบตัวที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นทาง
ค่ะ
Facebook YouTube Instagram Line หรือว่าเรื่องใกล้ตัวค่ะเพราะว่ามันจะมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษค่ะที่พร้อมจะเข้ามาจากสื่อรอบตัวน้องเลย
แอบเห็นตรงนี้ด้วยอันนี้คืออะไรคะพี่เปิ้ลมีแอ่งโฟมเต็มเลย
ค่ะ ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าให้น้องๆได้สังเกตอย่างด้านบนนี้
อ่าฮะ
เขาบอกว่าออร่าปิงได้รับรางวัลมากมาย
เอ๊ะ
ให้น้องๆจับเท็จภาพตัดต่อลวงโดยการหา
อ่า
ลองหาได้เลยค่ะลองหานะคะจิ๊กซอว์ที่เป็นภาพตัดต่อลวงค่ะ
ค่ะ อันนี้เห็นสาวสวยใครเอ่ยคุณเปิ้ลหรือเปล่าคะ
เอ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม่ใช่ค่ะตอนนี้ไม่ใช่อันนี้เห็นเขาบอกว่าคือคนที่ชื่อมิกกี้ค่ะ
อ๋อ
เป็นเจ้าของแบรนด์ออร่าปิง
โอ้สวยมากสวยมากดูว่าแบบพิธีกรของเรานะคะนี่อ๋อมีเล่นเกมตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้หา
อ่า
ภาพที่นำมาตัดต่อ
โอเคเรียกได้ว่าเดินเข้ามาปุ๊บได้รับความรู้เสร็จแล้วมี
สนุกด้วยใช่ค่ะ
สนุกด้วย เดินมุมต่อไปดี ตื่นเต้นมากอุ้ยพันทิปทิปก็มีด้วยเห็นไหมคะ
และตรงนี้ค่ะเฉลยคืออยู่ตรงนี้
นี่ก็มีอีก อ่า
จากห้องโซนแรกที่บอกว่าสื่อนี้ใครทำสื่อนี้หวังผลอะไร
อ่า
สื่อนี้ดูดใจอย่างไรสื่อนี้เสนอแง่ใดและสื่อนี้เสนอด้านเดียวหรือไม่
โอ้เรียกได้ว่ามากระดานนี้กระดานเดียวนี่ครบเลยนะคะบอกหมดเลย5คำถามชวนคิดวิเคราะห์สื่อโอ้ สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะก็จะสรุปมาแต่ละฐานแล้วจะมารวบรวมไว้ที่นี่ค่ะ
นี่เลย อ่าต่อไป มีมุมต่อไปอีกไหมคะ
ใช่ค่ะต่อไปจะเป็นโซนที่3
ค่ะส่วนที่3เนาะอันนี้เลย
นี่เลย ห้องนี้ คุณหมอ
อ่า
ป่วย
โอ้
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
เรียกมันไป
คนป่วยอุ๊ยตื่นตาตื่นใจมากๆเลยโซนนี้
ค่ะคุณหมอคะคุณหมอจะมารักษาคนป่วย
วันนี้หมอมีตัวอย่างคนที่ไม่ได้หยุดคิดฟังก่อนนะครับผมแล้วก็เป็นเชือกที่เขาโฆษณาหมดทุกอย่างเลยวันนี้ป่วยเป็นอะไรมาหา
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เลยค่ะลุกขึ้นหน้าฟาด
ครับผม
พอแล้วก็ไปต่อที่หูซ้ายแล้วก็หูขวาด้วยค่ะคุณหมอค่ะ
ครับ โอ้โห นี่
โอ้โห
เลยสรุปเป็นข่าวปลอมนะครับเราควรที่จะทำยังไงกับข่าวปลอมครับผม
ใช่ค่ะ
ทำยังไงคะ
ไง
กดรายงานนี่โดนจับไปแล้วนะครับอยู่ในโทรทัศน์นี่
นี่เลย
ของกลางไปแล้วครับ
มีกี่ ค่ะ
กาแฟ
ทำไมหลงเชื่อข่าวปลอมนี่หันไปดูได้เลยนะครับ
อื
ตรงป้ายสีเหลืองๆเลย
ม
ตรงป้ายสีเหลืองๆนะครับ
นะคะเพราะว่าตรงกับความคิดค่ะความต้องการของเราอยากจะสวยอยากจะหล่อหน้าตาดีอยากจะฉลาดเราก็เลยหลงเชื่อนะคะแล้ว
นี่เลยค่ะ
ครับผม
ก็เชื่อตามคนอื่นที่เขาแชร์มาคนที่มีความรู้แชร์มาเราก็คิดว่าเขาปลอมข่าวมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับผม
นะคะบางครั้งข่าวจริงข่าวปลอมก็กลมกลืนกันอีกด้วยค่ะ
ต่อด้วยแอปพลิเคชันนะครับเช็คความจริงโคแฟกนะครับพื้นที่กลางเปิดกว้างปลอดภัยแล้วก็สร้างสรรค์ค้นหาความจริงร่วมกันรวมทั้งมีเกมให้เล่นด้วยนะครับโดมิโนแลนด์นะครับนี่แอปสีม่วงเลยแล้วก็สำหรับใครอยากออกกำลังกายนะครับจะได้สุขภาพแข็งแรงนะครับคลังข้อมูลสุขภาวะของสสสแล้วก็
นี่เลยค่ะ
Persona Health นะครับ จะได้สุขภาพแข็งแรงโดยที่ไม่ไปหลงเชื่อข่าวออนไลน์นะครับไม่เปลืองตังค์ด้วยออกกำลังกายได้ที่บ้านเลย
ว้าว
ใช่ค่ะสำหรับน้องๆและ พี่ๆนะคะที่ชอบเล่นโซเชียลค่ะ
ครับ
เราต้องมี ตอนการรับสื่อให้เป็นแล้วก็สร้างสื่อให้ได้ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ออกแบบการสื่อสารค่ะน้องๆก็จะได้รู้เป้าหมายค่ะว่าน้องๆเนี่ยควรจะไปสื่อสารทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ดีค่ะ ข้อ2ค่ะศึกษาข้อมูลให้รอบด้านน้องๆจะได้ศึกษาข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เป็นข้อมูลที่สร้างสรรค์ด้วย ข้อ3ค่ะช่องทางการสื่อสารตอนนี้เรามีทั้ง Facebook IG Instagram หรือว่า TikTok นะคะที่ดังในตอนนี้น้องๆก็จะสามารถเอาช่องทางนั้นนะคะไปสื่อได้ค่ะ ทั้ง 3 ข้อนี้เลยเราจะไม่เกิดผลไม่ได้ค่ะ
ครับผม
ข้อ 4 เราต้องลงมือทำด้วยค่ะ
ลงมือทำด้วยโอเค
ค่
ใช่ค่ะ
ว้
ะ
แล้วก็น้องๆจะได้รู้
าว
3 เทคนิคค่ะข้างบนค่ะ ก่อนที่น้องๆจะเป็นสายลับจับเท็จค่ะน้องๆจะมีหยุดอย่า
ครับผม
อย่าให้เชื่อ
เพิ่งเชื่อคิดให้รอบด้านทำตัดสินใจลงมือค่ะ
ให้รอบด้าน ตัดสินใจทำ
โอ้โห
ค่ะ
เรียกได้ว่านี่สุดยอดมากๆเลยใช่ไหมคะพี่เปิ้ลมีทั้งคุณหมอนะคะที่แบบว่ามาเล่นบทบาทแสดงละครให้เราดูด้วยมีวิดีโอค่ะมีในส่วนของคลิปวิดีโอด้วยและนอกจากนี้นะคะก็มีในส่วนของสื่อต่างๆค่ะโอ้โหที่บอกเลยนะคะรายละเอียดเยอะแยะมากมายมี
ใช่แล้วนะคะ
Cofact ด้วยเป็นแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีโนมิโนแล เกมให้เล่นด้วยแล้วก็มีเช็คสุขภาพอีกโอ้มาห้องนี้ห้องเดียวเนี่ยเยอะแล้วก็ครบจริงๆค่ะพี่เปิ้ลค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้มาในนิทรรศการสายลับจับเท็จค่ะต้องรีบแล้วซึ่งนิทรรศการนี้นะคะจัดทำขึ้นโดยศูนย์เรียนรู้สุขภาวะสสส
ค่ะ อืม
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพค่ะ เรียนรู้รอบรู้รู้ทันกับการใช้สื่อรอบตัวด้วย
อ่าเรียกได้ว่าอู้ตื่นตาตื่นใจ
นี่ยังไม่หมดค่ะ ตามไปเลย นี่เลยค่ะและ
ต้อง
โซนทางออก
ค่ะ
มีเป็นของที่ระลึก
ครับ จะมีของที่ระลึกให้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะถามน้องๆก่อนนะครับว่าเทคนิคของสายลับจับเท็จจะมี 3 อย่างด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือ
หยุดให้ทำอะไร
อย่าเพิ่งเชื่อ
อ่า
คิดให้รอบด้านนะครับ และทำตัดสินใจลงมือนะคร
และ
นี
ับจะแจกเป็นกิฟต์ให้ไว้ติดหลังโทรศัพท์นะครับ
่
นี่เลย
ว้าวเรียกได้ว่านะคะโอ้โหบูธนี้เขานี่มีของที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยภายในบูธก็น่าสนใจออกมาก็ยังมีของแจกให้อีกโอ้โหทำไมน่ารักขนาดนี้คะเนี่ยไหนขอดูขออันนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
นี้เลย
ได้ค่ะ ถือว่าสำเร็จภารกิจแล้วกับการเข้าชมนิทรรศการสายลับจับเท็จ
นี่เห็นไหมคะน้องๆหนูๆนะคะก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามาที่บูธนี้ได้เลยบอกได้เลยนะคะว่าพี่ๆเขาอะ standby รอทุกคนตลอดเวลาเลยและนอกเหนือจากนี้นะคะพอออกมาข้างนอกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ยังมีในส่วนของของแจกให้ด้วยน
ใช่ค่ะ เป็นของที่ระลึกจากทางนิทรรศการของเราค่ะ
ี่ ไม่ทราบว่างานนี้จัดยาวๆถึงวันที่เท่าไหร่นะคะพี่เปิ้ล
ถึงวันที่ 21 สิงหาคมค่ะ สังเกตเลยนะคะ
อืม
มองไปด้านบน ถ้าน้องๆ คนไหนมาแล้วหาไม่เจอนี่เลย
นี่เลย
มองไปด้านบนจะเห็นป้าย
ป้ายเด่นมาก
ป้ายเด่นมากสายลับจับเท็จโดยศูนย์เรียนรู้สุขภาวะ
อ่า
สสส ค่ะ
นี่นะคะป้ายเด่นมากจริงๆใครที่บอกว่าเดินมาปุ๊บนะคะมองไม่เห็นนี่เงยหน้าเลยนะคะป้ายเขาเด่นจริงๆอยากให้นะคะน้องๆคนมาที่บูธนี้มากๆเลยเพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะข้อมูลต่างในโซเชียลมีเดียเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเยอะเหลือเกินถ้าสมมติว่าน้องๆขาดภูมิคุ้มกันทางด้านนี้เนาะแย่มากๆเลยค่ะพี่เปิ้ลค่ะเนาะ
ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้น้องๆ เรียนรู้แล้วก็รับมือกับสื่อรอบตัว
นะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยมาสนุกกับนิทรรศการพิเศษของเราได้ทุกวันจนถึงวันที่ 21 สิงหาคมเลยค่ะ พี่ๆรออยู่นะคะ
จัดยาวๆได้เลยจัดยาวๆได้เลยนะคะพี่ๆก็พี่ๆคนสวยรออยู่ด้วยน้องๆก็สามารถมาได้นะคะตลอดยาวถึง
ใช่ค่ะ
21 เลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวโมกับพี่เปิ้ลนะคะก็ขอตัวลากันเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายแล้วก็สวัสดีค่ะ
แล้วมาเจอกันนะคะที่นิทรรศการของสายลับจับเท็จ
นี่